โอ้โห24ปุ๊บนรกแตกปั๊บเลย พยายามอ้อมแล้วแต่ก็ ไม่พ้น24สภาพจราจรตอนนี้นะ โอ้โห ตาย24สวัสดีมิตรภาพ นี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โห แดงเถือกไปเลยจ้า ติดกันไปยาวๆครับผมเพื่อนเยอะ ลำตะคองครับผม นะเหมือนเดิมนะ กี่ปีกี่ชาติขูดแล้วก็ขูดอยู่อย่างเงี้ยอยากรู้จริงๆว่าขูดแล้วทำไมไม่ทำนะ ทำไมต้องขูดแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ด้วย หรือว่ามันช่วยอะไรได้บ้างครับใครรู้ตอบที
จบทริป ปีใหม่ 1739.8 กิโล
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สวัสดีวันที่4มกราครับผม วันนี้เรา จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ 10:21 น.นะตอนนี้ ออกจากบ้านไปดูกันว่าเราจะไปติดตรงไหนบ้างนะ จะถึงกรุงเทพกี่โมง ทางไม่ค่อยดีนะครับ ทำใหม่แล้ว มารอบหน้าไม่รู้ทางจะเสร็จหรือเปล่านะ เอาค่อยๆไปครับตรงนี้ โอ้ย650 กว่าโลนะครับผมจากบ้านเรา กลับบ้านจากบ้านกลับบ้าน สีเพชรให้ถึงประมาณทุ่มหนึ่งครับ น่าจะไอ้นี่แหละเลยเพราะว่าดูแล้วรถน่าจะติด น่าจะเกินทุ่มน่าจะเที่ยงคืนอ่ะน่าจะมีเที่ยงคืนอ่ะถึงบ้าน เราวาร์ปมาที่ เลี่ยงเมืองอุบลราชธานีครับผม มีด่านว่ะ เกมไหม ไม่เกม รอดตายครับผม นึกว่าจะเกมซะแล้วไม่เกมเว้ยรอด รอดไหมรอดเหมือนกันนะ เหมือน จะวิ่ง226นะครับ เพราะว่า24มีทำทาง ศรีสะเกษ25 กิโลครับ กันทรารมแล้วครับผมตอนนี้226นะครับ บ่ายโมง 21 นาทีครับ ยังอยู่ที่ศรีสะเกษกันทรารมอยู่เลยนะ เราจะวิ่งเข้าสุรินทร์นะ แล้วก็ไปออกแยกปราสาทเข้า24ครับ ประมาณนี้นะ บ่าย 2:17 นาทีครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่ไหนก็ไม่รู้ ทางที่ไม่เคยมาเลยนะ GPS ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ทางหลวงหมายเลข4003ครับผม เป็นไงล่ะ อันนี้ก็ไม่ไปอันนี้ก็ไม่ไป ฮะสำรวจทางใหม่ๆก็ได้ครับผมไป ไอ้24ตรงสุรินทร์เหรอหรือว่าตรงอะไรที่มันทำทางอยู่อะ ก็เลยไม่อยากไปตรงนั้นไงอ้อม ไปอ้อมมาไปไหนก็ไม่รู้ งงเลย ดีน้ำมันเต็มถังไม่เป็นไรครับ ไปได้ นนนาราย ไปไหนครับเนี่ย เหมือนเคยได้ยินนะนนนาราย สุรินทร์ วนไปวนมาก็มาออก26อยู่ดีครับผม <laughs> ก็ตอนแรกก็วิ่ง26มาอยู่ดีๆ เลย26ไปตอนไหนไม่รู้ <laughs> ไม่มี GPS นี่ตายบอกเลย ไปไหนไม่ถูกแน่ บินเป็นฝูงเลยค้างคาวหรือว่านกอ่ะ บุรีรัมย์ครับผม53 กิโลนะ บ่าย 3:26 นาทีนะ เราจะถึงบ้านตอน 3:39 นาที GPS บอกนะ เหลืออีก400กว่าโล406 โล <sighs> เหนื่อยเลย ไปเปิดโลกกว้างมาเป็นไงล่ะ ขี่โอ๊ตอ้อมเล่น <laughs> ยะโสสุรินทร์ อำเภอกะสัง GPS ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาก็226อยู่ดีนะ บุรีรัมย์48 กิโลครับ GPS พาไปไหนก็ไม่รู้ครับผมตอนนี้ ดูทางดิ โอ้โห ผ่านทางไปหน้าบ้านเนี่ย มีแต่ทุ่งนาทางไปนาไง เดี๋ยวมันจะไปเข้า24นะ เข้า24แยก เหมือนจะคุ้นๆ เดี๋ยวดูอีกทีว่าใช่แยกที่ผมคิดหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ชื่อแยกแต่ว่า พอนึกออกว่ามันจะเป็นแยกแบบไหนนะ3065นะครับ ถนนที่เราวิ่งมาหมายเลขนี้ แล้วจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะ เข้า218ครับผม218แล้วก็น่าจะไปเข้า24นะครับ เรากลับมาถนนหลักแล้ว นี่ไงมันจะแยกนางรองหรือเปล่าตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจชื่อแยกนะเนี่ยแต่ว่าเรามาแยกนี้แหละที่ผมเข้าใจก็แยกนี้แหละ กรุงเทพ โอ้ย24ปุ๊บนรกแตกปั๊บเลย เนี่ยถึงไม่อยากมา24นะ <laughs> พยายามอ้อมแล้วแต่ก็ ไม่พ้น24 24นี่มันคล่องแท้ รถหนาแน่นมากครับบุรีรัมย์นะ หนองกี่ตอนนี้ใช่ไหมเราอยู่หนองกี่เนาะ
นางรอง
เอ้ยนางรอง
นางรองค่ะ
เราบุรีรัมย์นางรองครับโอ้โห อย่างติดเลย โอ้โหแน่นแน่น เฮ้ยจะถึงกี่โมง GPS ให้เราถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยทีนี้ อัพเวลาใหม่ 5:38 นาทีครับผม ไปอีกยาวๆนะ310 กิโลครับ310 GPS ให้ถึงตอนนู่นเลย 4 ทุ่มเลย ถ้าวิ่งได้อย่างเงี้ยตลอดก็ยังโอเคนะ กลัวมันจะติดแล้วจนแบบหนึบเลยดิ เรื่องบอลเลอร์เลยแสบตาด้วย ดีนะมันไม่ได้ตกตรงๆ มันยังไปเฉียงอยู่ข้างๆรถเยอะเลยครับยาวๆเลยนะ เรากำลังจะถึงหนองกี่นะ รถติดยาวๆไป ไอ้นางรองหนองกี่นี่คือแบบโอ้โห ไม่ขาดสายอะ มีตลอดทาง
ยา ปทุมอยุธยา ปทุมอยุธยาสระ
โอ้โหหนองกี่ครับผม เป็นไง แน่นๆเลยนะ เอา6:31 นาทีครับ สภาพจราจรตอนนี้นะ โอ้โห ตาย24เลยเขาเรียกอะไรหนองกี่นางรองใช่ไหม นางรองหรือหนองกี่นะ หนองกี่ออกมาก็เนี่ยเลยครับสภาพอย่างนี้เลย จะต้องวิ่งขวาไหลทางขวา เพราะว่าพวกไปเปิดไหลทางซ้ายเสร็จเรียบร้อย เราก็เลยต้องมาเปิดไหลทางขวาแทน GPS ยังให้ถึงบ้าน 4 ทุ่ม 41 นาทีนะครับ เริ่มจะโล่งๆหน่อยนะ ความเร็วเริ่มมาครับ 80 100
มัน
ฮะ
มันลงไปแล้ว
<laughs> โอ้ นี่ เราอะต้องตรงไปแล้วมันต้องมาแยกสะพานนี้ แต่มันแยกไปไหนแล้วไม่รู้ ใช่เหรอ ไม่มีทางเลี้ยวเหรอ
แต่ไม่ใช่ฝั่งรถ
อ้าวเหรอ นะก็ต้องอีกสะพานหนึ่งมั้ง 1 ทุ่ม 20 นาทีครับ อุณหภูมิหน้ารถลงไป 23 องศานะ โอ้โห นี่ขนาดทุ่มเดียวเองนะ เหมือนอากาศจะเริ่มเย็นลงอีกรอบนะครับผม ตอนนี้ ที่บ้านดูไว้อาทิตย์หน้าเนี่ย ยิ่งจะเย็นเหลือ 11 องศา โอ้ยยังติด โอ้ยยังหนาวเลย ลงไป 21 องศาแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เหมือนตอน เหมือนขาไปเลยอะ
ขาไปก่อนจะหนาว
ขากลับอุบลก็ต้องเอาเสื้อกันฝนมาใส่นะครับ กันหนาว แต่ก็ช่วยได้หน่อยนึงนะ ใครเผาอะไรอีกแล้ว
หนาว
GPS จะให้เราไปขึ้น M6 ครับผม ขึ้นไปเดี๋ยวดราม่าเลยนะ เขายิ่งมีดราม่า มอไซค์ขึ้น M6 อยู่ ฮะ เรามาถึงมิตรภาพแล้วเหรอ สระบุรีนครราชสีมา มิตรภาพครับผม ห่าง มิตรภาพแล้ว
ความหนาว แล้วก็
อยากพักไหม ตุกตุกโอ้ ปวดตูดปวดตูด แดงแดงเลยครับผมโอ้โห คุณไม่อยากจะเชื่อเลย ปาดสวัสดีมิตรภาพ ข้ามาแล้ว <laughs> นี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โห แดงเถือกไปเลยจ้า กูจะถึงกี่โมงนะทีนี้ ฮะ <laughs> ไม่เห็นอุ่นเลย นี่แหละท้อเลยอย่างเงี้ย ไปครับ ติดกันไปยาวๆครับผมเพื่อนเยอะ GPS ให้ถึง5 ทุ่มแล้วครับทีนี้ <laughs> เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะตอนแรกเริ่ม1 ทุ่ม แล้วก็มา3 ทุ่ม4 ทุ่มตอนนี้5 ทุ่มแล้ว190 โล ลำตะคองครับผม สาหัสสากัน ลำตะคอง ยังแดงอยู่ครับ M6 ก็ติดเหรอ โอ้โห ลำตะคองลำตะคอง โอ้ M6 วิ่งสบายเลยนะไม่ยอมไปขึ้นกัน ความเร็วเริ่มมาครับผม นะเหมือนเดิมนะ กี่ปีกี่ชาติขูดแล้วก็ขูดอยู่อย่างเงี้ยอยากรู้จริงๆว่าขูดแล้วทำไมไม่ทำนะ ทำไมต้องขูดแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ด้วย หรือว่ามันช่วยอะไรได้บ้างครับใครรู้ตอบที 3 ทุ่ม 33 นาทีนะ โอ้ย พังหมดแล้ว เหลืออีก95 กิโลครับเราจะถึง พหลโยธินแล้วครับผม เข้าในอย่างเดียว89 กิโล ฟ้าเหมือนเดิม แต่รถเยอะ กรุงเทพครับผม สุดๆอะ ติดตั้งแต่ บุรีรัมย์นางรองหนองกี่ ยาวจนมาถึงตรงเนี้ย ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ยังไม่หยุดติด ติดยาวๆเลยครับผม
จบทริปปีใหม่ 1739.8 กิโล